สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ Q&A ตามที่สัญญากันไว้นะคะ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบด้วย ตอนสุดท้ายมีคำใบ้ค่ะ
มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลย คำถามจากคุณ Dragon FF ไทยนะคะ เขาถามว่าอายุเท่าไหร่
อันนี้ให้ไปคิดเอาเองดีกว่า ต่อไปเป็นคำถามจากคุณวาซิ วาซิโออากิแล้วกันนะคะ เขาถามว่า 1 ชื่ออะไร ชื่อชิชานะคะ เพื่อนชื่อแอลค่ะ
3. มีเป้าหมายกี่ sub เราสองคนมีเป้าหมาย1,000 sub นะคะ
4. จะทำ YouTube อีกนานแค่ไหน
เราสองคนจะทำ YouTube จนกว่าจะไม่มีคนดูเราสองคนค่ะ 5. เคยคิดจะทำอย่างอื่นไหม
เลยนะคะ เราเคยคิดว่าเราจะทำอย่างอื่น เพราะตอนนั้นมันไม่มีคนดูเลย แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว
และตามที่บอกเอาไว้นะคะ เราจะมีคำใบ้มาให้ซึ่ง
ก็คือ เราจะใบ้อายุของเราสองคนนะคะ อายุของเราสองคนอยู่ที่ประมาณ 9-18 ปีนะคะ และสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ช่วงขายเก่งเก่งเฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมไปติดตามช่องเราสองคนด้วยนะคะ โอเคปิดคลิปจริงๆไป
โอเคปิด